สวัสดีครับพี่กุ้งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับก็มาพบกับ คูโบต้ามิตรแท้นะครับแชร์ความรู้นะครับวันนี้ก็เป็น อี พี หนึ่งนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาคุยในเรื่องของการซื้อรถนะครับของ อ่าคูโบต้านะครับว่าจะมีขั้นตอนการซื้อคุณสมบัติของผู้ซื้อมีอะไรบ้างและรถประเภทไหน
เหมาะเหมาะกับ
ที่ควรใช้ใช่ที่เหมาะกับ
ใช่ค่ะ
การใช้งานประเภทไหน
ของลูกค้า
นะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่กุ้งนะครับเป็น
ค่ะ
ที่ปรึกษาด้านฝ่ายขายนะครับของคูโบต้ามิตรแท้สุราษฎร์ธานีให้พี่กุ้งแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ พี่กุ้งคุณ ที่ปรึกษาด้านการขายของคูโบต้ามิตรแท้สุราษฎร์นะคะ
ครับผมก็
ค่ะ
สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องเนาะเรื่องการขายเรื่องแม้กระทั่งเรื่องงานอะไรก็สามารถปรึกษาได้นะครับพี่กุ้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับก็มีคำถามสักไม่กี่หัวข้อที่จะมาถามในเรื่องของการซื้อรถนะครับว่าขั้นตอนการซื้อรถยุ่งยากไหมต้องใช้เอกสารอะไรบ้างในการซื้อรถเนี่ยครับก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันดับแรกนะครับก็อยากจะถามว่า รถนะครับของคูโบต้าเนี่ยครับเป็นรถแทรกเตอร์นะครับว่า อ่าแต่ละรุ่นอ่ะมันต่างกันยังไงครับใช้งานยังไง
ค่ะ อืม รถของของคูโบต้ามีทั้งหมดอ่ารุ่นรุ่นแรกก็คือเป็นรุ่น B นะคะรุ่น
ครับ
B ก็มี B B บี สองหนึ่ง นะคะบีสองสี่
ครับ
บี สองเจ็ด ใช้งานเกี่ยวกับ ตัดหญ้าในสวนทุเรียนอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันเป็นรถ
อ๋อ
รถ ในสวนทุเรียนต้องใช้รถขนาดเล็กที่ว่าเข้าใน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 ระหว่างระหว่างต้นได้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต่อมาก็เป็นรุ่น L รุ่น L เหมาะกับงานส่วนใหญ่จะเป็นงาน ส่วนตัวนะคะ
ครับ
ส่วนตัวแล้วก็มีรับจ้างด้วย แต่รุ่น L ก็มีตั้งแต่ แอล สามสิบสอง แอลสี่สิบ
ครับ
แอล ห้าสิบ สามสิบสอง กับ สี่สิบ ก็เป็นเครื่อง ขนาด สาม สามสูบนะคะ
ครับ
แล้วก็ สี่สิบ เออห้าสิบ ก็ เครื่องขนาดสี่สูบค่ะ
ครับ
ตัว ตัว สี่สิบ นี่พัฒนามาจาก แอล สามหกศูนย์แปด
อ๋อ
นะคะ แล้วก็
ครับ
ส่วน แอล ห้าสิบ พัฒนามาจาก แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ค่ะ
ครับก็
แล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นรุ่น เอ็ม ยู นะคะ ก็มีเอ็มยู
ครับ
สี่เก้าศูนย์สอง แล้วก็ เอ็ม ยู ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์สองค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ใช้เป็นใช้งานใช้งานส่วนตัวแต่ส่วนใหญ่จะแบบรับจ้างเป็นงานงานรับจ้างงานไถอะไรส่วนใหญ่นะคะ
ครับ อ๋อ
เหมือนกับรุ่น
ครับ
M รุ่น M ก็มีตั้งแต่
ครับ
เอ็ม หกสิบสอง
ครับ
หก เอ็ม หกสิบส อง เอ็ม เจ็ดศูนย์ เอ็ม เจ็ดห้า เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด
ครับ
แล้วก็มา เอ็ม หนึ่งร้อยแปด นะคะ
ครับ
ถึง เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบห้า
อืมอันนี้คือตัวท็อปสุดใช่ไหมครับ
ค่ะ เยอะเยอะเลยค่ะ หลายมีหลายรุ่น
ครับผมก็มีหลายรุ่นนะหลายรุ่นมาก
ใช่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นรุ่น เอ็ม นี่ก็จะจะใช้งานรับจ้างซะส่วนใหญ่ค่ะ
อ๋อครับเขาจะได้แบบมีแรง
รับ ใช้ลากไม้ส่วนใหญ่นะแถวแถวแถวบ้านเราอะใช้ลากไม้
ลากไม้อ๋อ ครับ ครับอันนี้พูดถึงแถวโซนภาคใต้นะครับ
ใช่ส่วนภาคใต้
ใช่ ก็ถือว่าเป็นรถที่หลายรุ่นมากเลยนะครับก็คือเหมาะกับการใช้งานแต่ละรูปแบบอยู่แล้วนะครับ
รับจ้างไถ ใช่ค่ะ
ก็เหมือนตัว รุ่น B เนี่ยก็คือเป็นน้องเล็กสุดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
น้องเล็กสุดอันนี้ที่พี่กุ้ง พูด ขั้นต้นว่าเหมาะกับการตัดหญ้า
ใช่ ตัดหญ้าในสวนทุเรียนเข้าช่องแคบๆได้
ครับ อืมก็คือทุกส่วนเนี่ยตัดได้หมดนะก็
ค่ะ
สามารถตัดได้หมดเลยรุ่นสองก็คือรุ่นต่อต่อมาคือรุ่นรุ่น
ใช่ รุ่น L
รุ่น L รุ่น L ก็คือระดับกลางใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เหมาะกับการใช้งานทั่วไปส่วนตัว
ใช้งานทั่วไปทุอ่าส่วนตัวรับจ้างบ้างค่ะ
นะครับ อืมแล้วก็รุ่นใหญ่สุดก็คือรุ่น M ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
รุ่น M ก็มีหลายหลายรุ่น
บาง ลูกค้าบางเคสเขาก็เอาไปลากไม้ก็มีนะถ้าเป็นรุ่น
ครับ
แอล ห้าสิบ
อ๋อก็อยู่แต่ละ
ใช่ค่ะ
เหมาะสมแต่ละพื้นที่นะครับแต่ละพื้นที่ก็อาจจะ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น
ใช้งานต่างกัน
L นี่คือ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ จะเป็นเป็นรถที่ขายขายเยอะสุด
อ๋อ
ขายได้เยอะสุด
ครับรุ่น L นี้ราคาเบื้องต้นประมาณเท่าไหร่ครับ
ขายดี ถ้ารุ่น L ถ้ารุ่น L ถ้าเป็น L สามสิบสอง นะคะ สามสองหนึ่งแปด ราคาเริ่มต้น ถ้าเป็นราคาตัวรถก็จะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็น แอล สี่สิบ ก็จะอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน
ก็ถือว่าไม่แพงนะ
ค่ะแล้วก็ถ้า
ครับ
<coughs> รุ่น ห้าสิบ ก็จะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นแปดพัน
ครับถือว่าโอเคราคาไม่แพง
ค่ะ แต่ละรุ่นก็ ไม่แพงไม่ไม่เยอะอะค่ะขึ้นมาไม่เยอะ
ครับ
แล้วก็
ครับ
เอ่อยังราคานี้เป็นราคาตัวรถนะคะ ยังไม่รวมอุปกรณ์ที่ลูกค้าต้องต้องการใช้
ครับ ครับเห็นว่าอุปกรณ์นี้อุปกรณ์ต่อพ่วงนี้
ใช่อุป
ไม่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 ต้องดาวใช่ไหมรู้สึกว่ามีโปรโมชั่นอยู่
อุปกรณ์ต่อพ่วงนี้สามารถผ่อนพร้อมตัวรถ
อ๋อ
ลูกค้าสามารถซื้อเลือกได้สามชิ้นแต่ถ้าชิ้นที่สี่เมื่อไหร่
ครับ
ลูกค้าต้องเพิ่มดาวชิ้นละ สองหมื่นค่ะ
อ๋อ
ใช่ แต่อุปกรณ์สามารถผ่อนพร้อมตัวรถได้เลย
นะครับก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นโปรโมชั่นณตอนนี้นะ
ค่ะ แต่ละรุ่นก็มีส่วนลดช่วยดาวไม่เท่ากันนะคะ
ครับ
ใช
อืม
่
โอเคยังไงก็ ค่อยโทรมาปรึกษาหรือเข้ามาเดินมาที่โชว์รูมได้นะครับของเราเป็นคูโบต้ามิตรแท้ก็มีทั้งหมด
ได้ค่ะ
สี่จังหวัดนะครับมีกระบี่นะครับมีนครศรีธรรมราชมีสุราษฎร์ธานีมีชุมพร
ชุมพร สุราษฎร์นครกระบี่ค่ะ
ครับผมก็หลากหลาย ใครอยู่พื้นที่ไหนใกล้เคียงจังหวัดอะไรก็สามารถไปที่นั่นได้เลย
ค่ะ
นะครับเอาละครับตอนนี้นะครับก็พูดถึงรถรถไปเบื้องต้นแล้วนี่มาพูดถึงคุณสมบัติของผู้ซื้อรถและก็เอกสารการยื่นขอสินเชื่อดีกว่านะครับว่า
เอกสาร ค่ะ
สมมติผมเดินขึ้นมาบนโชว์รูมเนี่ยอ่ะทักทายพี่กุ้งแล้วสอบถามเรื่องรถแล้วเนี่ยเอกสารในการซื้อรถนะมีอะไรบ้างครับพี่กุ้ง
เอกสารที่ใช้ในการเข้าสินเชื่อใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ถ้าเป็นผู้ซื้อก็คือบัตรประชาชนใช้สี่ใบทะเบียนบ้านใช้สี่ใบแล้วก็มีแล้วก็มีเอกสารเอกสารที่ดินนะคะเอกสารที่ดินนี่ถ้าเป็นสมุดเกษตรกรเล่มสีเขียวก็โอเคเลยแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
statement ของลูกค้าย้อนหลังหกเดือน
ครับ
แล้วก็ เอกสารอื่นก็เป็นพวกบิลค่ะบิล บิล
มีซื้อขาย
ยางบิลปาล์มบิลอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับรายได้ของลูกค้าค่ะ
ครับผม ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นของส่วนเอกสารของผู้ซื้อของผู้ค้ำนะคะ
ครับ
ก็ ถ้าว่ายื่นผู้ค้ำสองคนเอกสารก็คล้ายๆกับผู้ซื้อเลยผู้ค้ำนี่จะใช้บัตรบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอย่างละสองใบ
ครับ
ค่ะแล้วก็
ก็ถือว่าเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับเอกสารง่ายมาก
เอกสาร เกี่ยวกับเอกสารที่ดินเอกสารแสดงรายได้ก็คล้ายกับผู้ซื้อหมดเลยค่ะ
ครับ ครับก็เอกสาร
ค่ะเอาเข้า เอาคือเอกสารให้ลูกค้าเนี่ยเตรียมเพื่อจะส่งข้อมูลให้สินเชื่อพิจารณาดูก่อน
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าไม่ยุ่งยากเลยนะครับ
ค่ะ
เดินมาซื้อรถ อ่ามีเอกสารพร้อมนะครับอนุมัติเลยไหม <laughs>
ถ้าว่าเอกสารพร้อมก็ ยื่นยื่นจองเข้ามาก่อนนะคะแล้วก็ส่งเอกสารสินเชื่อ
ครับอ๋อยื่นจองเข้ามาก่อน ครับ
แล้วก็รอสินเชื่อเพื่อที่จะติดต่อลูกค้าเพื่อจะเข้าไปพิจารณาเอ้ยเข้าไปประเมินที่บ้านลูกค้า
ครับ ครับ
ใช่ค่ะถ้าว่า หลังจากประเมินแล้วประมาณสอง สองวันค่ะเดี๋ยวผลถ้าถ้าว่าไม่ติดอะไรก็คือ
อนุมัติแน่นอน
ทางสินเชื่อก็จะปล่อยผลอนุมัติค่ะ
นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นพอผลอนุมัติแล้วก็เดี๋ยวทางเซลล์ก็จะโทรแจ้งลูกค้า
ครับ
ก็ให้ลูกค้ารีบจ่ายเงินดาวเข้ามาเพื่อจะจะได้จัดคิวรถอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับ เพราะว่าต้องจองไว้ก่อนนะเนาะ
ใช่ต้องจองเข้ามาก่อนค่ะแล้วก็ยื่นเอกสารให้สินเชื่อ
รถนะครับ ครับเพราะว่าที่ คูโบต้ามิตรแท้นี่ขายดีมากๆเลยผมเห็น เดือนนึงขายหลายคันมากนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ลูกค้าก็สามารถจองเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็ยื่นขอสินเชื่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผลอนุมัติแล้วก็จ่ายเงินดาวน์รับรถได้เลย
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
จ่ายเงินดาวเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วก็รับรถได้เลย
ครับ ง่ายมากๆเลยนะครับในการซื้อรถคูโบต้าจากมิตรแท้สุราษฎร์นะครับแล้วก็เห็นว่ามีโปรโมชั่นนี่นี่
ค่ะ
ดาวน์เริ่มต้นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองใช่ไหมครับรู้สึกว่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่น L ดาวเริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อ๋อ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง
ถ้าถ้าเป็นลูกค้าเก่าของคูโบต้าก็สามารถเอาบัตรประชาชนมาเช็คเกรดได้
อ๋อครับ
ค่ะถ้าเป็นถ้าเช็คแล้วเป็นเกรด A หรือ A พลัสก็สามารถฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ต้องจ่ายเงินวันออกรถวันรับรถค่ะ
อ๋อก็คือฟรีดาวน์
ฟรีดาวน์ใช่ค่ะ
อ๋อมีโปรโมชั่นฟรีดาวน์ด้วย
แต่ต้องเป็นลูกค้าที่ว่าเกรด A หรือ A พลัสเท่านั้นนะคะ
ครับก็ ลูกค้าที่เกรด A A พัทก็คือลูกค้าที่ผ่อนดีชำระดี
ผ่อนดีชำระดีชำระตรง
ชำระดีโอเค ครับก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นที่สุดยอดมากๆเลยนะครับคุ้มค่ามากๆกับลูกค้านะครับครับเราก็เห็นการขออนุมัติการขอสินเชื่อนะครับเราก็เข้าใจแล้วว่าต้องทำยังไง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ การที่ซื้อรถเนี่ยครับต้องมีอายุเท่าไหร่ครับถึงจะซื้อได้
อายุเอ่อยี่สิบปีขึ้นไปแต่ไม่เกินหกสิบปีอะค่ะ
อ๋อครับ
ผู้ซื้อผู้ค้ำต้องอยู่คนละทะเบียนบ้านกันนะคะ
ครับ
ค่ะลูกค้ามีพื้นที่ที่ว่ามีพื้นที่เพาะปลูกกี่ไร่อะคะ
ก็อ๋อก็คือถามที่ดินใช่ไหมว่ามีกี่ไร่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
สมเอา
จะได้ดูว่าเออเหมาะสมกับรถรุ่นไหน
อ๋อครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผมมีห้าสิบไร่ครับผมจะเหมาะสมกับรถรุ่นไหนผมมี
ถ้าว่าเอาใช้งานส่วนตัวเอาไปตัดหญ้าอะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ผม ใช่ ใช่ครับก็
แนะนำเป็นตัวห้าสิบแรงก็ได้ค่ะใช่รถรถห้าสิบแรงนี่
ห้าสิบแรงนะครับ รุ่นอะไรครับ
แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปดค่ะ
แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ
ใช่ค่ะ
ห้าสิบแรงครับเหมาะมากใช่ไหมครับ
ใช่นี่คือตัวนี้เลยนะคะ
อ๋อโอเค
ห้าศูนย์หนึ่งแปดใช่ค่ะ
ตัวนี้นะครับห้าศูนย์หนึ่งแปด
ค่ะเป็นเครื่องสี่สูบ
ครับ
ค่ะ เหมาะสมกับหน้างานของลูกค้าส่วนใหญ่ลูกค้าจะใช้รุ่นนี้ขายดีที่สุด
ครับ ครับ
ค่ะ
ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้นะคะห้าศูนย์หนึ่งแปดสามารถ ปรับฐานล้อ ฐานล้อได้ถึงห้าระยะด้วยแต่ว่าถ้าว่าตัวที่ปรับฐานล้อเป็นตัวท็อปราคาต้องเพิ่มจากเดิมที่แจ้งไว้
ครับ อืม
หกแสนสองหมื่นแปดพัน ก็จะบวกอีก หนึ่งหมื่นห้าพันเป็นหกแสนสี่หมื่นสามพัน
หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งห้าพัน
ค่ะ
ครับก็ถือว่าไม่แพงนะครับคุ้ม
ใช่ยังไม่รวมอุปกรณ์นะคะแต่อุปกรณ์ก็สามารถผ่อนพร้อมกับตัวรถได้เลย
ครับ เรา ได้เข้าใจเกี่ยวกับการเลือกซื้อรถว่าเราเหมาะกับรถ
รุ่นไหน
รุ่นไหน
ค่ะ
การยื่นเอกสารไฟแนนซ์ว่ามีเอกสารอะไรบ้างที่เราต้องเตรียม
ค่ะ
ครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ การใช้งาน ทีเนี้ย ถ้าเกิดเราเอารถไปใช้งานเนี่ยเรามีการบำรุงรักษารถเบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ก็การหลังจากรับรถไปแล้วใช่ไหมคะใช้งานพอใกล้จะห้าสิบชั่วโมง
ใช่ครับ อืมห้าสิบชั่วโมง
ลูกค้าสามารถโทรมาแจ้งได้ค่ะว่าจะให้ช่างเข้าไปเปลี่ยนถ่ายห้าสิบชั่วโมงครั้งแรกก็คือห้าสิบชั่วโมงค่ะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นบริการหลังการขายของคูโบต้ามิตรแท้กรุ๊ป
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นบริการดีๆนะครับสามารถเรียกให้ช่างเข้าไปดูแลที่บ้านได้เลย
ค่ะ
นะครับก็เป็น
การรับประกันก็ของตัว แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะคะรับประกันสองปีหรือ หนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
ชั่วโมง
ครับ
อย่างหนึ่งอย่างใดถึงก่อน
โอเควันนี้นะครับก็ได้ความรู้เยอะมากเลยครับกับพี่กุ้งนะครับวิธีการ
ค่ะ
เลือกรถที่เหมาะสมกับการใช้งานการใช้งานของเรานะครับการเลือกเอกสารการเตรียมเอกสารเบื้องต้นสำหรับการยื่นกู้ขอสินเชื่อทางไฟแนนซ์นะครับก็เอกสารมีไม่เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับก็ ขอขอบคุณพี่กุ้งนะครับที่มาให้ความรู้ที่มาแชร์ความรู้ให้กับพวกเราได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ